สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักของครูพงษ์ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียนและเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์ เราไปศึกษาเกมการเล่นหมากรุกไทยของท่านอาจารย์นกกระจิบกันต่อนะครับ โดยท่านอาจารย์นกกระจิบจะเป็นหมากแดงนะครับ เกมจะสนุกสนานขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอ2อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอชิง7คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอ2อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาจอ7คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นชอชิง2อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาคอ7คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอ4อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอ5คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอชิง4อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาคอ6เป็นม้าโยงขวา คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าโยงขวาเช่นเดียวกัน อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอ5ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกปูเบี้ยชอ3ขึ้นไปชอ4เป็นม้าโยงขวาปู3เบี้ยกลางกระดานนะครับ มาดูว่าท่านอาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีสู้อย่างไรนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมางอ6คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอไข่4อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอ7คู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นจอ3อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอ7คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นจอ2เป็นม้าโยงขวาโคนเทียมเม็ดนะครับ เมื่อท่านอาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าเรือทั้งสองลำได้ผูกโยงถึงกันแล้วนะครับ จึงเริ่มบุกคู่ต่อสู้ด้วยการปูเบี้ยชอ6มาชอ5โจมตีเบี้ยในของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกทิ่มสูงเป็นเบี้ยสูงมรณะนะครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริม จะกินตัดเบี้ยเพราะว่าเรือคู่ต่อสู้จะขาด ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบเรือครับ อาจารย์นกกระจิบกินแลกเบี้ยเปิดคลองเรือ คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกิน อาจารย์นกกระจิบไหลเม็ดขึ้นมาจอ5คู่ต่อสู้เลือกหลบขุนมาที่จอ1อาจารย์นกกระจิบ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นชอชิง2อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่คอ7คู่ต่อสู้ลำเลียงคนขึ้นขอไข่3อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาชอชิง4ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกปูเบี้ยคู่ริมครับ อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยก6มาก5คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้าบุกขึ้นมาจอ5ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกทิ่มเบี้ยไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินแลก ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบ ใช้เบี้ยกินไล่โคน และจังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจแลกหมัดกับอาจารย์นกกระจิบนะครับด้วยการใช้เบี้ยคอ4กินหงายไล่โคนของอาจารย์นกกระจิบที่คอ2อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยที่จอ4กินโคนหงาย คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยหงายกินโคนอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ขุนกินเบี้ยหงาย จะเห็นว่าขุนของคู่ต่อสู้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำมาซ้อน เตรียมขึ้นมารุกนะครับผม ถ้าเรือของอาจารย์นกกระจิบมารุกได้นะครับคู่ต่อสู้ขึ้นเรือที่ยอ3กินเม็ดรุกจนเลยนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ ตัดสินใจ ยอมทิ้งม้าครับผมเพื่อรักษาขุนนะครับใช้เม็ดกินแลก อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยเม็ดมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้ใช้เรือปิด อาจารย์นกกระจิบกินรุก คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับคร่อมเม็ดคร่อมเบี้ย คู่ต่อสู้ขยับขุนมาผูก อาจารย์นกกระจิบ กินเบี้ยไล่โคน คู่ต่อสู้เลือกกินแลกเบี้ยไล่โคนอาจารย์นกกระจิบเช่นเดียวกัน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน จังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกหลบขุนขึ้นจอสี่ อาจารย์นกกระจิบกินโคนที่ขอไข่สาม คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอชิงหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบถอยโคนลงไปงอหก คู่ต่อสู้ใช้เรือกินเบี้ย จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ ใช้เรือกินเม็ดรุก คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกฆ่ากินเรือ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบถอยไปกินเรือรุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นชอชิงห้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่งอห้าครับ คู่ต่อสู้ใช้ขุนกินเบี้ย เข้าสู่ตำแหน่งปลายกระดานนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่คอ3คู่ต่อสู้นำขุนไปที่ชอชิง6อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเบี้ย คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขึ้นจะไปหงาย อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาคอ3คู่ต่อสู้หงายเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบถอยม้ากินเบี้ย คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายมาจอ6อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามางอ4คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายมาที่ชอชิง5อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยขอ6มาขอ5คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปชอชิง7อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยมาขอ4คู่ต่อสู้นำขุนไปที่จอ8อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย คู่ต่อสู้ยังนับสักกระดานไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า เบี้ยของอาจารย์นกกระจิบยังไม่ได้หงายนะครับผม การจะนับสักกระดานได้ทั้งสองฝ่ายจะต้องไม่มีเบี้ยคว่ำนะครับ คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอชิง7อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาคอ4คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอชิง6อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอ6คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายมาที่จอ4อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยมาคอ4คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายไปที่ชอชิง5อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายไปแลก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกครับรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนเข้ามากิน คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายไปชอ6อาจารย์นกกระจิบโยกม้าไปคอ6คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายไปที่ชอชิง7อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปรุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอชิง5อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกที่งอ4คู่ต่อสู้หลบขุนไปที่ชอช้าง6อาจารย์นกกระจิบนำขุนเบียดมาที่จอ5คู่ต่อสู้นำขุนมาที่ชอช้าง5อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปไล่กินเบี้ยหงาย คู่ต่อสู้ดึงเบี้ยหงายมาที่ชอช้าง6อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอช้าง7คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายไปที่ชอชิง7อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอช้าง4อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาผูก คู่ต่อสู้ดึงเบี้ยหงายมาที่จอ6อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอช้าง6คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายไปที่งอ7อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอ3คู่ต่อสู้ดึงเบี้ยหงายมาที่คอ6อาจารย์นกกระจิบนำม้าไปรุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอช้าง3อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยหงาย คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นชอช้าง4อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาชอ3คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ยอ4อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ชอชิง2คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ยอ3อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอช้าง5คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ยอ2อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอช้าง4คู่ต่อสู้หลบขุนลงมาที่ยอ1อาจารย์นกกระจิบนำขุนไปที่ชอช้าง3คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอช้าง1อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่งอ3คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอชิง1อาจารย์นกกระจิบนำโคนลงมาที่ชอชิง3คู่ต่อสู้หลบมาที่ชอช้าง1อาจารย์นกกระจิบนำโคนลงมารุกจนครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้นะครับ หวังว่าเกมนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดติดตาม หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงที่ท่านได้มอบบันทึกเกมให้กับครูพงษ์มาอธิบายเป็นความรู้ให้กับพี่น้องทั่วประเทศได้มาศึกษาเรียนรู้กีฬาหมากรุกไทยอีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ